พบกับช่อง CGG คุงโยทีมนะครับ วันนี้จะมารีวิวชุดใหม่นะครับ เป็นชุดเซตของ ตัว ทรชนจนปล้นโลกนะครับ เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับ ที่เขาแจกมา ก็คือชุดนี้นะ ก็หัวหน้า ทรชนเกาะสวรรค์นะครับ เป็นตัวชาย ล็อกอินเราจะได้รับชุด3วันนะทุกคน แล้วก็เพย์1ได้โกได้ไดมอนด์แล้วก็ได้ที่โดดลม ส่วนตัวผู้หญิงนะครับ จะอยู่ ในนี้ ตัวผู้หญิงทรชนจนปล้นโลกจะอยู่ในนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวผู้หญิง ก็สวยเหมือนกันนะ แต่ผมจะไปเติม <coughs> แล้วก็เกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่นะครับ ก็มี นี่นะครับ ฟันเฟืองพี่จ๋อ นี่นะครับ ก็เป็นวงล้อนะครับ <coughs> สุ่มไป จะได้โกได้ สุ่มอีโวแล้วก็ได้กระเป๋า แต่อันนี้คือ 999 เพชรถูกมากแล้วทุกคนจะได้ เพราะเราเสียไม่ถึง เท่าไหร่ <coughs> แบบ แค่180อะทุกคน อันที่สองก็จะมีอันนี้นะครับ เติมเพชร ได้รูปได้อันนี้แล้วได้ ระเบิด อีเวนท์ที่3ก็เป็นอันนี้นะโทเค็น เอามาแลกของ อันนี้ก็ทำลายรถจะได้ ตัวของออนวโรกับ โมทาโร่มา อันนี้ก็ เขาบอกให้เล่นเราจะถึงจะได้พวกนี้นะ แล้วก็อันนี้ตั๋วบูย่ามาจากลัคกี้รอยัล ก็ นี่นะครับ นี่ แล้วก็วันนี้เขาเป็นล่าตัวที่เขาวันนี้มา เขาเอามาให้สุ่มแล้วนะทุกคน สามารถไปสุ่มกันได้ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวชุดใหม่ ซึ่งผมได้รับมาแล้ว โอเค นี่นะครับ ชุดใหม่ จะเปลี่ยนปืนกัน ไม่เท่เลยทุกคน เอาปืนอะไรนะ ช่วย เอาปืนนี้ นี่เอามีด กว่า เราจะลง1-4ทำไม ธรรมดานี่แหละทุกคนจะลง เพราะถ้าไปลงแรงใหญ่ ยังไม่พอ ไปลุยกันทุกคน
กูยังไม่ได้อัดคลิป เออกูยังไม่ได้มา เออวนเสบียงกดมั่วแล้วแม่งเจอคนเต็มเลย เออมาเถอะ เว้นมีตัวลงอีกปะ แป๊บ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  แนวเว้น หัวแตกหัวแตกหัวแตก กูโดนไอเว้นเอายามาหน่อยเว้น พี่โดนตัวบนครบอยู่ หน้าตัวมาร์กอะ แตกหมดแล้วหมดแล้ว ขอยาขอยา เกินไม่ใช่ กูเล่น M14 ของแต่งก็ได้มั้ง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ M14 เขาหัวครับ เอามา เอ้ย Barrett กูไม่เล่นละไอ้เอ้ยไอ้เจ้าเว้น ไม่ให้ มึงเอากระสุนนี้เอเดมแม่กระสุนเอดับแม่มาให้กูหน่อย กระสุนเอดับวะ ขอสักแม็กหนึ่งเถอะกูไม่มีเล่น เออไอสัตว์กูจนแม็กเข้าใจเปล่า ไอ้เหี้ยพลจะไปยังเริ่มแกล้งกูแล้วไอสัตว์ ไอเว้นหรือมึงจะจับเอดับแม่จับ Barrett กูได้จับซองควง มาเอาเนี่ยนะกูทิ้ง Barrett ไว้เนี่ย ทำไมลิ้นมึงต้องพันกันด้วย สงสัยเล่นลิ้นเยอะ ใช้ลิ้นกับเหมียวเยอะเหรอเนี่ย หยอกหยอกหยอก <laughs> หยอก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  ยัง อ๋อ เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ไปต่อทำเพี้ยอะไรไม่รู้ เว้นแล้วไอ้ตัวนั้นมันปาปืนมาจากไหนวะด้านบนอ่ะ น่ะไอ้ตรงด้านบนที่กูยิงตายตัวที่สอง เว้น น่าน่ะเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย มันแปล นี่ตรงนี้ ใช่เหรอ แล้วคือไม่กูไม่เคยขึ้นไป รถนี่ไงเว้น แตกไปดิ หัวแตกหัวทุกเม็ดอะทุกคน เนี่ยพลเสบียงต้องทำอย่างนี้ ทุกคนเมื่อกี้เห็นไหมฉากช็อตเด็ดอะทุกคน แค่เม็ดเดียวร่วงอะทุกคน อ่ะน้องพี่ให้สเปรย์นะน้อง <laughs> เหยียดหยามแม่ง ไอเว้นมีไอวอลปะ พี่มีลูกเดียวเอง เว้นไปเก็บบอลลูนมาที่ผมมีไอวอล เว้นได้กี่คิวละ เว้นบาเลตอีกอันนึงเล่นเปล่ามึงจับบาเลตคู่ไปเลยก็ได้ มาไม่ได้วะอยู่ใต้ถุนเนี่ย ได้ละ ตกใจเลยตกใจว่ารักเธอ เว้นตรงนู้นมีที่เอาเกาะไปอัพดิกูมีเกาะสี่แล้วไปอัพเลยไป อัพดิมีเกาะสี่ นู่นหน้ามึงเห็นไหมตรงหน้านั่นน่ะ ไอ้ตาบอดสีเอ้ยอยู่นี่ พลเสบียงตาบอดสีทุกคน แสดงว่าเห็นสีชมพูเยอะ สีชมพูเยอะ <laughs> เห็นความรักเยอะไง <laughs> พลเสบียงจำวันนั้นได้ไหมที่กูยิงรถแล้วมึงแตกคารถเนี่ย น้องเว้นขาวันนั้นนั่งรถมอเตอร์ไซค์วันนี้จะมานั่งรถนี้เหรอคะแล้วแตกคารถเนี่ย ใช่เหรอ กัน ก็วันนั้นนะทุกคนตอนนั้นลงแรงนะทุกคนก็ <laughs> ก็เว้นมันเผลอไปกดนั่งมอไซค์ <laughs> คือผมก็ยิงรถนะทุกคนแล้วเว้นมันก็แตกคารถเลยมอไซค์ <laughs> คนส้นตีน <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าคนส้นตีนนะ เฮ้ยเว้นไปสนามยิงเปล่าวะไปเผื่อเจอไอ้วอ เดี๋ยวเข้าวงเลยเพราะไม่มีไอ้วอเล่นอ่ะ เล่นในวงก็ได้ไอเว้นมียากี่กล่อง เอาดีๆ กำลังไป โปรวาร์ปไปแล้ว <laughs> เหี้ยเมื่อกี้เจอโปรมาตะ เว้นเลยมึง เล่นเอเคสเหรอ อ๋อ จำไม่ได้ ขี้ลืม มันอยู่ไหนเว้นบอกทิศด้วย เอา แถวแถวนั้นตรงไหนล่ะ เอาดีๆอยู่ไหน บอกทิศสิเว้ย60เหรอ กูมองไม่เห็นเลย กูเห็นละ ตามต้นไม้ใช่ไหม เว้นตามเว้น เขาหนีไปไหนแล้ววะ หลังเรือเหรอ แตก แตกแล้วแตกแล้ว คนเสบียงทำดีมาก มึงก็จับคู่กับบาเลตไปได้ เว้นขอยาหน่อยพี่มียาแค่กองเดียวเอง โอเคได้ นี่ พลเสบียงมีของเยอะ นี่พลเสบียงสอยนกกลางอากาศดิพลเสบียง สรุปเดี๋ยวกูโดนสอยเองเย็ดเกะ ก็กด dislike ไปนะทุกคนไม่ต้องห่วง หมายถึงช่องของเว้นนะไม่ใช่ของผมของผมต้องกดไลค์แล้วกด ของผมต้องกดไลค์แล้วกด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะทุกคน สัตว์พูดสักกูเสียมาเลยเย็ดเค แต่ของเว้นอ่ะเสียตัว <laughs> ก็มาดิเดี๋ยวกูเอาเหมียวมากันมึงจะกล้าต่อยมันล่ะ โอ้โห เกิน ทำภารกิจขั้นสูงอ่ะ ของกูต้องนอนหมอบยิงอ่ะ อ๋อ ยากนั้นอ่ะ ที่จริง ที่จริงมันต้องจับไม่ใช่ที่จริงมันต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอเป็น มันมีโหมดธรรมดา มันก็ไปเล่นไล่ฆ่าในโหมดธรรมดาดิ ไอ้คาตานะ มันก็ไปไล่ฆ่าในโหมดธรรมดาเว้นเครื่องร่อนเอาเปล่า อ๋อนึกว่าเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ เล่นสเก็ตดูอ่ะทุกคน เว้นยิงใคร What มันยืนนิ่งๆเลยเหรอ ฮะ แสดงว่า เลือดมันเหลือน้อยไอเว้นขอไอ้บอลหน่อย มึงอะรูดไปหมดเลยเอามา มึงมันมี3ลูกไอ้ไฟ เนี่ยใจร้ายไม่แบ่งกูเลยควรเสบียงไม่แบ่งอ่ะทุกคน เอาไป เราขึ้นพีกัน จังหวะนี้ไปเจอเธอก่อนที่ร้านกาแฟ กูบอกว่าร้านกาแฟ เฮ้ยเว้นคนเว้น จะแตกแล้ว มันอยู่ไหนแล้ววะ โอ้ยเวนเอ้ยแย่งคิวกูเชย มึงเอามาให้กูเลย สอง เอาที่หนึ่งเฉย งงๆที่หนึ่งแบบงงงงเฉย งงเฉย ที่หนึ่งเฉยอะทุกคนเดี๋ยว
ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับที่รับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
Chegou a hora, solta o som.